ทำไมต้องเอนไซม์ KGL Food สนับสนุนโดย KGL Food บริษัทกวางเจาบาหยุนชาน Product Management and Sales จำกัด เป็นบริษัทแม่ทำธุรกิจตั้งแต่ปีค.ศ. 1973 เป็นเวลา 40 ปี ร่วมทุนกับรัฐบาล เป็นผู้ผลิตยาอันดับหนึ่งของประเทศจีนส่งออกทั่วโลก มีมาตรฐานการผลิตสูง ได้รับการรับรองคุณภาพมาตรฐานการผลิต ISO GMP GAP GQP ได้รับรางวัลคุณภาพระดับองค์กรจากสภาอุตสาหกรรมการแพทย์ เครดิต 3A 4 ปีติดต่อกัน ตั้งแต่ปีค.ศ. 2007 ถึง 2010 ได้รับรางวัลการผลิตคุณภาพสูงมาแล้ว 7 ปีติดต่อกัน มีธุรกิจอยู่ 3 อาณาจักรคือ อาณาจักรผลิตยาแผนปัจจุบัน อาณาจักรผลิตเคมี อาณาจักรผลิตยาจีนและอาหารเสริม ในส่วนของอาหารเสริมได้ทำการพัฒนามา 13 ปีในชื่อ บริษัทไบยุนชานอินเตอร์เนชั่นแนลอินเวสเมนต์จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทลูก เน้นทำการผลิตเพื่อส่งออก มีผลิตภัณฑ์หลายชนิดใช้เทคโนโลยีระดับสูงของโลก ได้รับการจดลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว ใช้ชื่อว่า Membrane Separation Technology สามารถอ่านค่าส่วนประกอบต่างๆได้ สามารถแยกน้ำออกเพื่อไม่ให้เกิดความชื้น จึงปราศจากเชื้อรา สกัดเอาแต่เอนไซม์ไม่นำกากมาเป็นส่วนผสม ไม่ทำให้เสียคุณค่าของเอนไซม์ และนี่คือสิ่งที่ทำให้มั่นใจได้เลยว่า KGL Food เหมาะสำหรับทุกๆท่าน เอนไซม์คือ สาระสำคัญที่ช่วยเผาผลาญเพื่อสร้างพลังงาน ส่งผลให้เซลล์ เนื้อเยื่อ ของเหลว และอวัยวะต่างๆทำงานได้อย่างปกติ ทั้งการหายใจ สืบพันธุ์ การเจริญเติบโต ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ สร้างภูมิคุ้มกัน การเคลื่อนไหว และอื่นๆอีกมากมาย เอนไซม์นั้นแบ่งเป็น 3 ชนิด เอนไซม์จากอาหาร พบได้ในอาหารดิบทุกชนิด ทั้งจากพืชและจากสัตว์ เอนไซม์ย่อยอาหาร ผลิตโดยร่างกาย ส่วนใหญ่จะผลิตจากตับและตับอ่อน ใช้ย่อยและดูดซึมอาหารที่มนุษย์กินเข้าไป ทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่มีคุณค่า เอนไซม์ในการเผาผลาญ หรือเมตาบอลิกเอนไซม์ ผลิตในเซลล์และในเนื้อเยื่อต่างๆ ในร่างกาย ทำหน้าที่เร่งปฏิกิริยาเคมี เพื่อเผาผลาญสารอาหาร สร้างพลังงาน สร้างภูมิต้านทาน สร้างความเจริญเติบโต และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของอวัยวะต่างๆ เอนไซม์มีส่วนสำคัญยิ่งในชีวิตมนุษย์ จะเห็นได้จาก พบว่าผู้ป่วยโรคตับมีเอนไซม์อยู่ในระดับต่ำ ผู้ที่อ่อนเพลียเรื้อรัง มักมีเอนไซม์ไลเปสในเลือดต่ำ ดร.กอนซาเลสได้นำเอนไซม์มาใช้รักษามะเร็งเต้านมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดร.แอนโทนี โลเปส เสนอแนะว่าการใช้เอนไซม์เสริมอาหารจะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ เพราะเอนไซม์เป็นตัวหลักของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย ดร.จอห์น ไคเซอร์ ได้รายงานการรักษาผู้ป่วยเอดส์โดยใช้ยาซึ่งมีเอนไซม์โปรตีเอสว่า ได้ผลดีในการกำจัดเชื้อไวรัสเอดส์และทำให้ภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยฟื้นตัวขึ้น มีผู้เชี่ยวชาญเรื่องมะเร็งประมาณว่า มนุษย์มีเซลล์ที่พร้อมจะกลายเป็นมะเร็ง ประมาณ10,000 ตัว กระจัดกระจายอยู่ภายในร่างกาย ถ้าภูมิต้านทานดี มีเอนไซม์เพียงพอ ร่างกายก็จะสามารถควบคุมเซลล์มะเร็ง ก่อนที่จะเกาะติดอวัยวะที่อ่อนแอได้ทัน แต่ถ้าไม่มีเอนไซม์มากพอ เซลล์มะเร็งที่เร่ร่อนจะฉวยโอกาสเกาะติดและกลายเป็นมะเร็งของอวัยวะนั้นต่อไป ทำไมต้องกินเอนไซม์เสริม ก็เพราะว่าเมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายคนเราผลิตเอนไซม์ได้น้อยลง การหุงต้มและการบริโภคอาหารสำเร็จรูปทำลายเอนไซม์ในอาหารทำให้ร่างกายต้องใช้เอนไซม์ในการย่อยมากขึ้น ก็เพราะว่าอาหารบางชนิดทำให้เอนไซม์ไม่ทำงาน เมื่อเราทราบคุณประโยชน์ของเอนไซม์ที่จะช่วยบรรเทาและป้องกันการเกิดเบาหวาน มะเร็ง เนื้องอก ไขมันในโลหิตสูง คอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์ ความดันในโลหิตสูง หลอดเลือดแข็งตัว กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด อัมพฤกษ์อัมพาต เส้นเลือดขอด ไมเกรน อัลไซเมอร์ พาร์กินสัน กล้ามเนื้ออ่อนแรง ขจัดสารพิษในร่างกาย ชะลอความชรา ลดความอ้วน และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกาย ต้องรับประทานเอนไซม์ KGL Food เป็นประจำ เพื่อพลังกาย พลังใจ พลังชีวิต